ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ช่องของ KID BM นะครับ ไม่ได้ลงคลิปซะนานเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะอยู่ในช่วงของ อยากทดลองนะครับ เป็นแลบสมองไหลนั่นเอง ก็หัวข้อในวันนี้ก็คือทำไม pH ถึงตกลงมาอยู่ที่ ห้า และค่า KH อยู่ในช่วงที่ ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ ก็ผมขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าบางท่านอาจจะมองว่าผมเลี้ยงปลาได้ไม่ดีนะครับ แต่ก็ ผมคิดว่า ก็ไม่ดีจริงแหละ แต่ว่าผมก็คิดว่าผมได้ทำประโยชน์ให้กับหลาย ๆ คนนะครับ ที่ เริ่มต้นศึกษาเลี้ยงปลาเนาะก็ผมก็เติบโตไปพร้อมกับช่องนี่แหละ โอเคครับก็ โดยที่เนื้อหาคลิปนี้เนี่ย คือเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนน้ำแล้วก็ได้ลองวัดค่า น้ำต่างๆนะครับ โดยที่ปกติแล้วอ่ะน้ำที่บ้านผม pH จะอยู่ที่ประมาณ แปด นะครับ ซึ่งมันเป็นด่างนั่นเอง ผมก็เลย ใช้วิธีการเติมน้ำส้มสายชูนะครับ ที่ เป็นน้ำส้มสายชูคนกินนะครับ เติมไปประมาณ สองซีซี เพื่อให้ pH ตกลงมาอยู่ที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งหลังจากอาทิตย์ที่ผมทำการเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็ ผมได้ทำการลองเทสค่าน้ำใหม่นะครับ วัดค่าน้ำใหม่ก็ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์กัน ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ได้พบกับสิ่งที่น่าตกใจก็คือนะครับ ค่า pH ตกลงมาอยู่ที่ ห้า แล้วก็ค่า KH ตกลงมาอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่ง นั่นเอง ซึ่ง มัน มันจะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่า ไอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็ โดยปกติแล้วอ่ะค่า KH หากค่า KH มีค่ามากนะครับ ค่า pH ก็จะมีค่ามากตาม โดยที่ไอ้ค่า KH เนี่ยจะมีคุณสมบัติไม่ทำให้ pH เปลี่ยนแปลงในแต่ละวันนะครับ เปลี่ยนแปลงไม่มากอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็มันเลยทำให้ผมคิดคิดดูนะครับว่า อะไรมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ค่าค่าน้ำของผมอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่งผมคิดแบบคร่าวๆนะครับ ก็ได้อยู่หนึ่งทางก็คือ การที่ผมซื้อกุ้งฝอยมา ให้ปลาได้กินนะครับ ก็คือพวกกุ้งฝอยพวกเนี้ย เวลามันอาศัยอยู่ในน้ำนะครับ มันจะดูดซึมแร่ธาตุไป ซึ่งไอ้แร่ธาตุพวกนี้มันมี ผลต่อค่า KH นะครับ แล้วก็การที่พอปลากินเข้าไปเนี่ยไอ้พวกของเสียพวกเนี้ย มัน มันทำให้ค่า pH ในน้ำตกแบบลดลงนะครับ เลยทำให้น้ำเป็นกรดนั่นเอง ก็ มัน ผมคิดได้แค่นี้ครับ เพราะว่าผมก็มีความรู้แค่นี้ก็ถ้าเกิดใครที่มีความรู้มากกว่านี้ก็แนะนำผมได้นะครับ ก็ หากท่านใดเป็นแบบผมนะครับ ก็ สามารถ แก้ไขโดยใช้วิธีก็คือการเติมน้ำปูนขาวหรือไม่ก็เปลี่ยนน้ำทั้งตู้ใหม่ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ